สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ว อินทผลัมสุกพี่น้อง เขาสี น่ะ เห็นบ่ แต่ว่าเขาสีบ่ทันหมดค่ะ ก็มีสุก แบบว่า ลูกไหนที่เขานำหน้ามาก่อนเนี่ย เขาก็สุกเนาะ แต่ตอนนี้ลาวเข้าสีไปหลายเติบแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อ อีจันเห็นอีกลูกหนึ่งเด้ ติดค้างอยู่ ที่แบบว่า นี่ นี่พี่น้อง ที่แกะออกมาแบบนี้ได้นี่ คือเพิ่นสุก บ้านอีสานบอกว่า สุกเทียะแล้วนะ สุกเทียะ ภาษาไทยกะ สุกแบบว่าสุดๆ เลยอะ ฉ่ำอะ จนฉ่ำอะพี่น้อง หวานเด้นี่ นี่ แล้วเฮาสิเอาเปลือกมันออกมาได้จั่งซี้เลยค่ะ โอ้ย หลุด หลุด เข้าปากก่อน พี่น้อง คนอะ โอ้ย แซ่บหลาย แซ่บหลาย อีสานกะอร่อยมากปะนะ เดี๋ยวนี้บ่ต้องแปลดอกพี่น้อง จั่งใด ข้อยอยู่จั่งใด เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแปล เขาเก่งกันหมด ภาษาไหนภาคไหนเขารู้กันหมดนี่ค่ะ คันสุกฉ่ำเด้อนี่ มือเดียวเนาะพี่น้อง เนี่ย เนี่ย แบบนี้ได้เลยอ่ะ แบบนี้ได้เลยค่ะ นี่ บีบ บีบ เปลือกกะหลุดเลยค่ะพี่น้อง ทางนอกเนาะ เปลือกบางค่ะ บ่อยากพากพะนะ แซ่บหลายพี่น้อง แต่มันบ่ทันหมดน่ะ บ่ทันหมดน่ะ มันสุกยังไม่หมดน่ะ เนาะ เนี่ย ที่สุกติดค้าง เนี่ย เขาสุกนะ บ่แม่นว่า เนี่ย แบบเนี้ย เขาสุกนานแล้ว เขาติดค้างอยู่ข้างใน นี่พี่น้อง หวานหวานเลย เชื่อมนี่อายเลยพี่น้อง ไม่ได้โม้นะ เชื่อมนี่อายเลยอะ หวานแรงหวานหลาย อย่าอิจฉาเด้อ อันผู้ที่จองอันสองพวงสามพวงนั่น ทางพู้นล่ะ ลูกค้าทางมุกดาหาร จองมาคุมื้อคุมื้อพี่น้อง แต่ละสองพวงสามพวง คันแม่นบวกลบคูณหารแล้วนี่ก็ จักพวงแล้วล่ะ ฮะ จองมาทุกมื้อ มื้อละสองพวง มื้อละสามพวง อ้าว มันบ่แม่นน้อยๆพวงเด้ คันแม่นบวกเข้าหากันนั่น โพดโพเนาะ โอ้ยเนาะ <laughs> ไปนั่งกินของลูกค้าจั่งใดเขาจองแล้วเพิ่นว่าเนาะ ก็มาชิมไว้ท่าซั้นตั่ว เนี่ยก็สิจนอิ่มพู้นล่ะจั่งสิออกไปเด้อ อิ่มพู้นล่ะจั่งสิออกไป บ่แม่นชิมดอก ก็มานั่งกินคักๆนี่ล่ะเนาะพี่น้อง เอ้า ผู้ปลูกผู้เฮ็ดก็ต้องกินก่อนล่ะเนาะ ธรรมดา บ่ชิมมันสิรู้รสชาติบ่ว่าซั้นเพิ่นว่า คือจั่งผัวเมียแต่งงานใหม่นี่ล่ะ คาวไหม้ปลามันนะว่าซั้นว่าเพิ่นว่า เนาะ อย่าพลาดโอกาสนี้ไป เพิ่นว่า <laughs> โอ้ย นั่งผู้เดียวเด้อพี่น้อง พู้น ใน เหมือนๆกัน ชิมมาแหน่คุต้นแล้วล่ะ บ่ถ่ายทำเนาะ มานั่งกินนี่ล่ะพี่น้อง บ่ถ่ายทำ ลูกค้าก็เข้ามาอยู่เดะ แต่ว่าเพิ่นหั้นว่าบ่ให้ถ่าย เพิ่นว่าบ่เข้ากล้อง ก็ต้องปล่อยให้ผ่านไปพี่น้อง มารยาทเนาะ เขาไม่ชอบกล้อง จักอีฉันนี่ก็บ่มักคือกันเด้ บ่มักกล้อง แต่ว่าจะเล่าอะไรสู่ฟัง โทรศัพท์เนี่ย เราเปิดใช้งานอยู่เนี่ย ดูโน่นนี่นั่นเนี่ย มันจะมีถ่ายสดเฮาเข้ามาแหม ในตัวเรานี่แหละ ก็มีบอกว่า สด สดบอกว่าสกรีนแล้วว่าซั่นว่า อ๋อ ยังไง โทรศัพท์ถ่ายรูปเองได้พี่น้อง อยากเบิ่งเฮาแหม คุณอยากดูฉันไปทำไม เสียมารยาทแบบนั้นเนาะ คุณละเมิดเกินไป เฟซเด้อพี่น้อง เฟซก็มีอยู่เด้อค่ะ ฟังเด้อ เข้าไปหากันก็ได้ เพื่อนๆที่ FC ที่กดติดตามอยู่ทาง YouTube นี่เนาะค่ะ อยากเห็นหน้าตาเนาะ ก็เข้าไปเบิ่ง โสดจนสิสุแล้วล่ะพี่น้องเนาะ โสดหลาย อดีตเคยเจ็บช้ำมาค่ะพี่น้อง ก็เลยต้องอยู่จั่งซี้ล่ะ บ่แม่นว่าบ่เคยผ่าน ผ่านค่ะ บ่ตั๋วดอก ก็เลยอยู่แบบนี้ล่ะค่ะ เฟซเด้อพี่น้อง สิบอกความจริงที่อึดอัดค่ะ พิมพ์ยาวเลย ความจริงแล้วก็ละจักหน่อย ความจริงแล้วละมาอึดอัดค่ะพี่น้อง แล้วก็สิเห็นอีฉัน ความเป็นจริงสิอยู่หั้นทั้งหมดค่ะ ส่วนมากสิบ่ค่อยหยิบเรื่องราวของคนอื่นมาโพสต์ดอก สิมีตั้งแต่เรื่องราวของเจ้าของ คันเป็นแมวก็แมวตัวเอง อยู่กับแมว เล่นกับแมวในสวนนี่ล่ะจ้ะ เนาะ ภาพที่โพสต์ก็คือของตัวเองทั้งนั้นค่ะ จะไม่ค่อยหยิบ แล้วคนไหนที่มารยาทบ่ดีก็ เราก็จะไม่เข้าไปสอด เฮาอยู่ในความเงียบค่ะพี่น้อง อยู่ในความเงียบ เรื่องราวที่ไม่ดีเราก็รู้ๆแล้ว ตอนนี้ก็ตามปิดอยู่แบบว่าพุ้นล่ะ ทางต่างประเทศพุ้นล่ะ เนาะ ตามปิดคัดๆออกอยู่ สำหรับคนใดที่เข้ามาทางบ้านเขาเจ้าเนาะ มักสิความรุนแรงก็ถือปืน เขียนบ่เอาเด้อค่ะ เข้ามา ขอเข้ามาเป็นเพื่อนนี่ก็อีกรูปแบบหนึ่ง พอเข้ามาแล้วก็ออกอาการพี่น้อง เป็นจั่งซั้นซะส่วนมากเนาะ คนต่างประเทศเนาะ บ้านเฮาคือกันเด้อ คันมารยาทบ่ดี คันผู้ใดเข้ามาบ่เล่น อีฉันก็กำลังไล่ปิดอยู่ตอนนี้เนาะค่ะพี่น้อง มันหนักตั๊ว เอามาโชว์ทำไมมากมายเพื่อนน่ะ ดิฉันไม่ได้ต้องการหรอก เพื่อนที่แท้จริงน่ะ ช่วยเราได้ไหม ในขณะที่เรากำลังเครียด ตอนนี้ฉันเครียดอยู่เด้ค่ะ เนาะ เครียดค่ะ บอกเลยว่าเครียด เศรษฐกิจบ่ดีพี่น้อง เครียดมากๆ เลย อะไรที่ว่ามันเหมือนมีกฎหรือบังคับเราเกินไป ฉันก็จะไม่ดูค่ะ ไม่ดู ไม่ดู คือตอนนั้นให้เข้าใจเลยว่าอีฉันเครียด บ่มีผู้ใดซอยได้เด้อค่ะ แนวมันจำเป็นตอนนี้ จำเป็นมากๆ เลย แต่ไม่มีใครช่วยได้ แล้วก็จะมานั่งทำใจกับบางเรื่องบางเรื่องอะนะ ก็บ่เฮ็ด แต่ว่าเราไม่ได้ไปหาเรื่องใคร ทะเลาะใคร ถ้าแม่นนั่นกะ พ่อแม่ก็ตายหมดแล้วล่ะค่ะ อันนั้นก็แม่น อยู่ผู้เดียวก็เน่าอยู่ผู้เดียวละมั้ง คิดว่าเนาะ อ้าว จ่มมาโดนเลยเด้นี่พะนะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่รับฟังเนาะ ก็รับฟังกันแหน่ก็ดีคือกัน คนมีความเครียด แต่ตอนนี้ฉันเครียด ขอบคุณผู้ที่เพิ่นเข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านค่ะ รักนะ คิดถึง แล้วก็เข้ามาก็กดไลค์ กดแชร์ให้นำแหน่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ